ครับผมเดชเพชรไม่ได้เจ็บเก้าครับ
อ่าไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมประมาณเป็นเดือนครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดี
ก็อยู่ที่เดิมเลยแล้วมีใครช่วยเป็นคู่เป้าซ้อมตอนนี้
ครับ ก็มีเพชรเดชจากกัวหลายคนครับ
ก็เพื่อพี่ๆมาใครก่อนเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ ยี่สิบสี่ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยหกสิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆแล้วตอนนี้
ประมาณหกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวย บู๊เปิดเกมฝีมือได้ครับ
อ่ะวันนี้ต้องมาเจอกับกอเตา
ครับ
เจอกันมานานละปีได้เนาะ
ปีที่แล้ว
เออวันนั้นเป็นไง
ก็พลาดครับ
พลาดแพ้แพ้น็อกเข้าไปวันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
แพ้น็อกครับ จำไม่ได้ร้อยสิบเก้าหรือเท่าไหร่ร้อยสิบแปดมั้ง
อืม แต่วันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสามเลยเนาะมันต่อยกลางวันด้วยเขามวยสไตล์
ครับ มวยหมัดบู๊
อ่ะวันนี้เลยต้องมาเจอใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
เอาคืนได้แน่นอนครับ
มั่นใจนะ
ครับ
อย่างกลางวันนี้เราเคยต่อยไหม
เคยครับ
เคยต่อยแล้วแต่ช่องเจ็ดนี่เคยมายัง
เคยมา
อ๋อเคยมาแล้วเลยสบายๆเลย
ครับ
แล้วอย่างล่าสุดต่อยใครไป
ต่อยกับชายโทนครับ
ที่
ได้แบบนี้ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะน็อกครับ
ชนะเหมือนกันวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสองครับ
ร้อยยี่สิบสองวันนี้ต่อยร้อยยี่สิบสามเนาะเมื่อกี้สอบหนักยัง ไปมาเป็นไงมั้ง
ชอบแบบ เกินจุดหนึ่งครับ
เกินอยู่ในโอสบายร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
เกินร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาล้างตาเลยเอาชนะคืนด้วยนะ
ครับ ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณห้ากิโลกว่าหกกิโล
ต่อยมวยไทยของเราตอนนี้หลักเท่าไหร่แล้ว
เกินร้อยครับ
เกินร้อยแล้ว
ครับ
คนจังหวัด
สุราษฎร์ครับ
เด็กสุราษฎร์อ่ะฝากเชิญช่วยแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็วันนี้ฝากติดตามเด็ดเพชรด้วยครับแต่เป็นคู่สองครับก็จะไม่ได้ผิดหวังครับล้างตาได้แน่นอนครับ
อ่าวันนี้คู่สองเจ็ดสีเลยอ่าวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ
ครับ
โอเค